เอาละครับวันนี้จะปิดท้ายกันด้วยเรื่องนี้ข่าวดีกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศก็แล้วกันครับวันนี้แล้วล่ะครับเชิญชวนคนไทยไปใช้สิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่งครับพี่น้องพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วไหมครับพี่น้องถ้าพร้อมแล้วก็ไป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 กันเลยครับไปไหนไปลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งกันครับโดยรัฐบาลซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตัวย่อททท.เขาเดินหน้าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสนับสนุนผู้ประกอบการไทยโดยขณะนี้นั้นมีผู้ประกอบการท่องเที่ยวยื่นคำขอลงทะเบียนแล้วเกือบ 40,000 รายเลยทีเดียวครับสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปวันนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนได้แล้วนะครับพี่น้องมีทั้งหมด 500,000 สิทธิ์ 1 คนสามารถใช้สิทธิ์สูงสุดได้ 5 สิทธิ์ด้วยกันครับแบ่งเป็นเมืองหลัก 3 สิทธิ์เมืองรอง 2 สิทธิ์ครับโดยมีวงเงินค่าที่พักสูงสุด 3,000 บาทต่อเดือนต่อห้องครับพี่น้องแบ่งตามวันเดินทางแบบนี้ครับเอามาฟังดูรายละเอียดครับแบ่งตามวันเดินทางแบบนี้ครับนั่นก็คือว่าถ้าเป็นวันธรรมดาคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์รัฐบาลสนับสนุน 50% ของค่าที่พักไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดคือวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์อันนี้รัฐบาลสนับสนุน 40% ของค่าที่พักแต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนครับและยังมีคูปองมูลค่า 500 บาทต่อ 1 สิทธิ์เพื่อใช้จ่ายในร้านอาหารหรือร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการเอ้าเมื่อได้ยินสิทธิ์กันอย่างนี้แล้วนะครับไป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 เลยครับไปลงทะเบียนกันเยอะๆไปลงทะเบียนกันได้เลยที่เว็บไซต์ www.เที่ยวไทยคนละครึ่ง.com รีบๆหน่อยนะครับช้าไม่ได้เดี๋ยวมันจะหมดสิทธิ์ 500,000 สิทธิ์ด้วยกันครับพี่น้อง